นะฮะแล้วก็กำลังใจสำคัญสำหรับพวกเรานะฮะเราทุกคนมุ่งมั่นก็คือเราอยากจะผ่านเข้ารอบ สิบสอง ทีมฟุตบอลโลกให้ได้นะครับหัวใจอ่ะมันมันต้องต้องไปอยู่ในสนามแล้วแล้วก็เชื่อว่าแรงใจที่แฟนบอลส่งให้เราเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ก็วันนี้นะคะ Sport Bla Bla อยู่กับโค้ชจุ่นอนุรักษ์ ศรีเกิดนะคะ ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทย ที่กำลังจะมีคิวไปทำศึกที่ ยู เอ อี นะ ก็วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องความพร้อมต่างๆ แล้วก็จะมาพูดถึงไลฟ์สไตล์ด้วย ก็ก่อนอื่นสวัสดีโค้ชก่อนนะคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ ก็เป็นไงบ้างคะตอนนี้ได้ข่าวว่ากักตัวอยู่
ก็โอเคฮะหลังจากที่ผลตรวจในรอบที่สามออกมาทุกคนปลอดภัยฮะไม่มีใครติดแล้วก็ค่อนข้างที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับแล้วก็ตอนนี้เราเราก็อยู่ที่พักตลอดฮะก็โปรแกรมซ้อมก็เริ่มเริ่มขยับกันแล้วครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วตอนนี้ภายในทีมเนี่ยเป็นยังไงบ้างทุกคนโอเคไหมคะ จิตใจสภาพจิตใจอะไรยังไง
ก็ทุกคนดีฮะดีในในความรู้สึกว่าเราต้องปลอดภัยมากขึ้นในเรื่องของการเว้นระยะห่างนะได้คำปรึกษาจากคุณแพทย์คุณหมอไพศาลด้วยแล้วคุณหมอทิมนะที่ให้คำแนะนำนะว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงแม้กระทั่งทีมงานทุกคนฮะตอนนี้ก็ทุกคนก็ต้องระวังตัวเองมากขึ้นนะครับหลังจากที่เราตรวจผ่านมาก็จริงแต่เราก็ต้องรักษาระยะห่างกันมากขึ้นครับ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วอ่าตอนเนี้ยภายในทีมนี่แบบมีการแบบกินอาหารอะไรใช้ชีวิตกันยังไง เพราะว่าทุกคนต้องกักตัวแต่ละคนต้องอยู่ตามห้องถูกไหมคะ
ใช่ครับเจ้าหน้าที่ทางโรงแรมก็เอาอาหารมาส่งให้หน้าห้องฮะนักกีฬาก็ได้กินอาหารเหมือนกันบางคนที่เริ่มบางคนเองก็เบื่ออาหารเหมือนกันนะก็บางครั้งก็แต่ก็ต้องอดทนนะเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ที่เราบอกว่าเราต้องกินอะไรที่มันปลอดภัยที่สุดนะฮะ
ค่ะ
แม้กระทั่งมารับอาหารจากคนที่มาส่งเราต้องล้างมือเจลล้างมืออะไรเงี้ยแม้กดลิฟต์ไปอย่างเงี้ยทุกอย่างมันต้องต้องดูแลตัวเองที่มากขึ้นเพื่อป้องกันฮะ
ค่ะ
ก็สำคัญนะสำคัญเรื่องนี้คำปรึกษาของแพทย์เองที่ให้มาแนะนำพวกเราก็ดีฮะ
และเห็นว่าตอนนี้มีการซ้อมกันแบบฝึกซ้อมกันแบบผ่านวิดีโอคอลผ่านโปรแกรมซูมอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็มีเช้าบ่ายฮะก็คือช่วงเช้าจะเป็นประมาณเก้าโมงสิบโมงเนี้ยหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ช่วงบ่ายก็ห้าโมงถึงหกโมงนะเราทำอย่างนี้ต้องชมนะว่าทุกคนเข้าโปรแกรมมาพร้อมกันทุกคนทำงานทุกคนให้ความร่วมมือดีน้องๆมืออาชีพฮะชื่นใจที่ว่าพอเห็นก็ไปดูแม้กระทั่งทีมงานเองก็ต้องไปดูว่าตรวจสอบว่าใครทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็สำคัญนะเราเรามีเป้าหมายที่บอกครับเป้าหมายเดียวกันก็คือทุกคนอยากจะเข้าไปสู่ทัวร์นาเมนต์นี้ให้ได้
อืม อืม แล้วหลังจากเนี้ยค่ะเอ่อมีแผนในการแบบเตรียมทีมแล้วก็รับมือกับสถานการณ์โควิดแบบนี้ยังไงโค้ชนิชินิชิโนะเขามีแบบมีแผนอะไรยังไงไว้ไหมอะคะ
ก็ตอนนี้ก็ทางทีมงานแล้วฝ่ายบริหารแล้วก็ทางแพทย์เองก็พยายามจะช่วยกันออกแบบฝึกที่ให้โอกาสสุ่มเสี่ยงน้อยที่สุดนะฮะแม้กระทั่งที่เราบอกฮะว่าทำไงให้เป็นกลุ่มที่เคยอยู่กันเป็นทีมใหญ่เนี่ยมันต้องลดขนาดลงในเรื่องของจำนวนผู้เล่นที่มาอยู่ร่วมกันแล้วก็อะไรที่จะนำไปสู่ตรงเนี้ยเราเราต้องมาดีไซน์ในเรื่องของแบบฝึกฮะแต่ตอนนี้คือยังไงก็คงน่าจะไปผ่านในการตรวจครั้งที่สี่ก่อนเพื่อ
ค่ะ อืม
หลังจากเรารับวัคซีนแล้วเดินทางไปที่นู่นคงจะชัดเจนขึ้นนะแต่ตอนนี้ไทยการภาคสนามคงยังต้องไว้เว้นก่อน
แสดงว่ากำหนดการเดินทางนี่คือยังเป็นกำหนดการเดิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับตามที่สมาคมประกาศทางท่านเลขาคุณพาทิตย์ประกาศไว้ครับ
อืม อ่ะพอเราคุยกันเรื่องทีมชาติมาเยอะแล้วเราอยากคุยเรื่องของไลฟ์สไตล์ของโค้ชบ้างเพราะว่าที่หนูเห็นใน
ครับ
อ่า Facebook ของโค้ชเนี่ยคือจะชอบใส่เสื้อสีขาวมากๆเลย
ครับ
<laughs> เห็นจะมีแต่รูปเสื้อเสื้อสีขาวทั้งนั้นเลย
คือจริงๆมันเป็นแม้กระทั่งรถเองแม้กระทั่งห้องภายในบ้านหรือว่าอุปกรณ์เรื่องของแต่งบ้านอะไรก็สีขาวเป็นคนที่ที่ที่ค่อนข้างจะชอบในเรื่องของของความสดใสนะดูแบบเออสบายสบายตาอะไรเงี้ยเป็นโปร่งก็เลยติดที่ว่าเออเวลาเดินทางลูกเองก็ตอนนี้ก็ไปมาทั้งบ้านแล้วเริ่มจะเป็น
ค่ะ อืม อื ม
สีขาวทั้งบ้านแล้ว
เออไปเผยแพร่แบบเหมือนแพร่ให้ลูกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เวลาซักผ้ามันก็ง่ายอะไม่มีอย่างอื่นมาเราก็เออ
อ๋อไม่ต้องปนกัน
ดูแลง่ายใช่ใช่ครับ
แล้วอย่างในบทบาทการทำงานของโค้ชมาเนี่ยคือโค้ชเป็นทั้งผู้ช่วยทีมชาติเป็นทั้งโค้ชชุดเยาวชนแล้วก็เป็น commentator ด้วยโค้ชคิดว่าแบบชอบในบทบาทไหนมากกว่ากัน
ครับ จริงๆมันเหมือนเราได้เรียนรู้นะครับเราฟุตบอลเราเป็นหัวหน้าผู้สอนเป็นโค้ชสโมสรมาแล้วก็มันเป็นฟุตบอลอาชีพนะมันการแข่งขันทุกอย่างมันมีความกดดันแล้วก็เป็น
ค่ะ
commentator มันก็อีกบทบาทหนึ่งนะได้ดูฟุตบอลที่ทันสมัยขึ้นได้เรียนรู้อะไรเยอะขึ้นแล้วก็ได้ศึกษาตรงนี้มันก็มีรสชาติหนึ่งแต่ถามว่าอะไรคือฟุตบอลมันก็คือภาพรวมทั้งหมดที่เราอยู่กับมันแล้วเรารักมันอ่ะผมผมผมมองว่าแม้กระทั่งไปสอนเด็กตามต่างจังหวัดผมก็มีความสุขนะได้เห็นว่าเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาอะไรเงี้ยบทสุดท้ายอ่ะเราเราโตมาจากคำว่าฟุตบอลก็คืออาชีพของเราอะไรที่มันเป็นอาชีพหารายได้ได้นั่นแหละคือสิ่งที่ผมว่ามันให้โทษกับให้คุณกับเราด้วยครับ
ค่ะ อืมและเห็นว่าโค้ชโค้ชจุ่นอ่ะมีแบบ live broadcast ที่แบบพอดแคสต์ที่แบบ เหมือนสอน trick ต่างๆแล้วก็แบบเอออันนั้นอันนั้นอันนั้นโค้ชคือแบบทำใน
ครับ
Facebook ของตัวเองคือส่วนตัวเลยใช่ไหมคะ
เอ่อนานๆครั้งตอนตอนช่วงที่ที่บอลลีกยังไม่เริ่มยังไม่ได้มีงานกับทางสมาคมที่จะให้จ็อบอะไรเงี้ยครับก็จะพยายามหาเพราะยังมีเด็กน้องๆที่อยู่ในเพื่อนในเฟซอ่ะก็ก็บอกเอออยากได้หัวข้อนี้เราก็เลยไปหามาให้
อืม อื
นะครับแต่ถามว่าจริงๆเราไม่เก่งกับการสอนเด็กเยอะเราเราค่อนข้างจะจำจี้จำใจใครไม่ได้แต่สิ่งที่ที่ชอบก็คือเขาใส่ใจแท็กมาหาบางคนเรียกลุงลุงจุนครับอันนี้อันนี้อะไรเงี้ยอยากได้อันนี้อะไรแม้กระทั่งว่าเอ้ยวันนี้ผมฟอร์มไม่ดีทำยังไงให้มีกำลังใจไอ้คำอย่างนี้เรารู้สึกเออเฮ้ยมันมันไม่น่าเกิดขึ้นนะในเออเด็กก็เลยแบบรู้สึกดีฮะรู้สึกดีทุกครั้งที่ที่ได้ถ่ายทอดไปครับ
ม อืม แคมป์ทีมชาติอะค่ะที่โค้ชแบบคุมมาหรือแบบสมัยที่โค้ชเป็นนักบอลก็ตามมีแบบเรื่องความสัมพันธ์หรือขำๆหรือแบบมีวีรกรรมอะไรที่แบบตลกตลกไหมที่แบบโค้ชจำได้ไม่ลืมเลยอะ
ก็จริงๆตอนคัดบอลโลกอะนะตอนที่ปีเตอร์วิสสมัยเป็นโค้ชนะเราพวกเราก็ค่อนข้างจะอยู่ด้วยความลำบากอะนะพูดตรงๆว่าแม้กระทั่งเข้ารอบสิบทีมสุดท้ายเราอยู่กันแบบค่ายค่ายเหมือนค่ายลูกเสือครับไปอยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
แคมป์แต่ละแคมป์อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เราลำบากอะมันทำให้เลือดนักสู้มันออกทุกคน
อืม
นอนเตียงสองชั้นตากกางเกงอยู่หัวเตียงอะไรเงี้ยมันเป็นภาพที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่ทีมชาติไทยที่ไปบอลโลกนะแต่เราเราต่อสู้กันอย่างเงี้ยใช่คือความลำบากมันทำให้เรารู้สึกว่าเรารักกันแล้วเมื่อไหร่เราเราลำบากในสนามอ่ะมันก็จะทำให้แสดงออกมาว่าทุกคนต้องช่วยกัน
อืม อืม
ความสำเร็จมันจะเกิดจากความที่เราต้องร่วมมือกันนะผมมองภาพนี้นะ
ค่ะ
ก็ที่เห็นในเวลาทีมชาติไทยเล่นก็ได้แล้วทุกคนเนี่ยพร้อมจะช่วยกันเนี่ยนี่คือสิ่งสำคัญแม้กระทั่งที่ซีเนียร์จูเนียร์จะแบ่งก็จริงแต่พอในสนามทุกคนเท่ากันในเรื่องของการทำงานหนัก
อืมแล้วอย่างตอนเนี้ยสถานการณ์โควิดอ่ะโหในประเทศไทยรุนแรงมากเลยโค้ชมองว่ามันจะส่งผลต่อสโมสรรวมถึงแบบของยุโรปด้วยก็ได้นะคะที่แบบมันจะส่งผลยังไงคิดว่ามันจะทำให้แบบถึงขั้นสโมสรเนี่ยล้มไหม
ครับ ก็เห็นใจสโมสรนะเพราะรายได้หลักมาจากแฟนบอลเนี่ยนะรายได้หลักมาจากการที่ขายเสื้อผ้าที่แฟนบอลเข้ามาดูนะพวกนี้มันมันเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการทำทีมนะผู้บริหารหลายคนก็ต้องเจียด budget ไม่รู้ว่าระยะเวลาในการทำทีมแม้กระทั่งผู้เล่นเองต้องดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะโปรแกรมมันเตะถี่ขึ้นเรื่องพวกนี้มันมันกระทบหมดแต่บทสุดท้ายอ่ะมันมันต้องต้องได้รับความร่วมมือว่าทำไงให้ภาครัฐเข้ามาดูแลในส่วนไหนได้นะครับแล้วก็การที่เราจะต้องผ่านมีทุกคนได้รับวัคซีนแล้วเราจะช่วยกันยังไงนี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าแม้กระทั่งว่าอย่าให้เกิดเหตุซ้ำอีกอ่ะเรามีบทเรียนมาแล้วสามครั้งแล้วโควิดเราก็ช่วยกันนะฮะอย่าให้เกิดแล้วก็ผมว่ามันจะต้องเดินไปด้วยดีนะครับก็อวยพรนะอวยพรทุกสโมสรทุกสโมสรนะอยากให้มีรายได้เพื่อจุนเจือแล้วก็มันก็กระทบเป็นลูกโซ่นักเตะก็ไปเลี้ยงครอบครัวได้แล้วคนทำงานก็จะได้มีงานทำได้แล้วก็ทุกอย่างมีอะไรเขาเรียกว่ามาสปอนเซอร์มาสนับสนุนทุกอย่างมันจะต้องมีธุรกิจควบคู่กัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าโค้ชได้ออกมาจากการกักตัวเนี่ยสิ่งแรกที่อยากทำคืออะไรคะถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องของฟุตบอลเพราะว่าออกมาเนี่ยยังไงก็ต้องไป ยู เอ อี อยู่แล้ว ใช่เรื่องของฟุตบอลจะต้องอยากทำอะไร
ครับ อยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือมากเลยครับ <laughs> อยากจะขับรถ
แบบก๋วยเตี๋ยวเรือที่แบบ
อยากจะขับรถไปกิน
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาอย่างเงี้ย
ใช่
แสดงว่าโค้ชชอบกินก๋วยเตี๋ยว
ใช่ใช่อยากกินอะไรที่แบบเออ ครับเพราะว่า บ้านผมอยู่ปทุมเนี่ยรังสิตอะไรเงี้ยแล้วก็จะต้องในหนึ่งอาทิตย์จะต้องมีประมาณสี่ห้ามื้อแน่ๆในก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอาหารที่เราเลือกไม่ได้อะ
อืม อืม อืม
มันมันทำให้เราเราตั้งแล้วว่าเออเมื่อไหร่เราออกไปเราจะทำอะไรขับรถไปต่างจังหวัดไปหาอะไรกินอะไรเงี้ยนั่นคือความสุขที่ได้แต่ตอนนี้ทุกคนต้องยอมรับก่อนว่าทุกคนเจอปัญหาเราก็ต้องอดทนเรามีหน้าที่เรามีเป้าหมายที่จะต้องทำอะไรเงี้ยก็ผ่านตรงนี้ให้ได้แล้วก็ค่อยมาว่ากันหลังจากที่ใช่ครับ
อื ม ค่ะ งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจบศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแล้วแฟนบอลคนไหนนะคะเป็นแฟนโค้ชจุ่นก็ส่งก๋วยเตี๋ยวเรือไปให้โค้ชจุ่นที่บ้านได้นะคะ
ได้
<laughs> น่าจะอีกนานเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำไป ยู เอ อี อีกอย่างนี้
ใช่ครับก็น่าจะเป็นสิ้นเดือนพฤษภาเลยครับเออเดี๋ยวนะพฤษภามิถุนานู่นเลยครับใช่ครับมิถุนาครับปลายเดือน
อืม อืม งั้นสุดท้ายแล้วค่ะอยากให้โค้ชแบบฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อยแบบอ่าเรื่องของทีมชาติไทยเอ่ยเรื่องของสถานการณ์โควิดเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ขอบคุณนะขอบคุณทุกกำลังใจนะทุกครั้งที่มีข่าวว่าทีมชาติไทยเราขยับยังไงแล้วตอนนี้ความเคลื่อนไหวแม้กระทั่งผู้เล่นเราต้องการความสมบูรณ์ที่สุดนะแล้วก็กำลังใจสำคัญสำหรับพวกเรานะเราทำงานหนักก็เพื่อที่จะให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็เชื่อว่าแฟนบอลรอผลการแข่งขันที่ ยู เอ อี อยู่เราต้องเดินผ่านตรงนี้เพื่อไปตาม step ให้ได้แล้วก็มีผู้เล่นที่พร้อมที่สุดเมื่อไหร่ถึงการแข่งขันผมเชื่อว่าน้องๆนะทีมงานผู้บริหารทางสมาคมเองทุกคนมุ่งมั่นก็คือเราอยากจะผ่านเข้ารอบ สิบสอง ทีมฟุตบอลโลกให้ได้แม้กระทั่งโค้ชนิชิโนะเองเป้าหมายก็คือบอกน้องๆทุกคนนะเราต้องร่วมกันนะเราต้อง compact ไปด้วยกันเป็นกลุ่มนะฮะแล้วถึงเวลานั้นนะฮะหัวใจอ่ะมันมันต้องต้องไปอยู่ในสนามแล้วแล้วก็เชื่อว่าแรงใจที่แฟนบอลส่งให้เราเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะแล้วก็อยากจะเอาเป้าหมายตรงนั้นกลับมาฝากแฟนบอลหลังที่เราโดนกักตัวกลับจากต่างประเทศด้วย นะ <laughs> ครับ
โอ้กลับมาต้องกักตัวอีกเนาะอีกสิบสี่วัน
ใช่ใช่ฮะใช่ ก่อนที่จะเข้าสู่ บ้านจริงๆฮะ
โอ้ก็อีกอุ้ยน่าจะเป็นเดือนกว่าๆเลยอ่ะ
ก็ คือ โปรแกรมกลับก็คือสิบเจ็ดมิถุนายนนะเราน่าจะกักตัวสิบสี่วันก็คือสามสิบเอ่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมใช่ครับนั่นแหละคือได้กลับบ้านจริง
ก็สิ้นเดือนพอดี ก็ต้องรออีกประมาณเดือนครึ่งถึงจะได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ๆใช่ สู้ต่อกันครับ
โอเควันนี้ขอบคุณโค้ชมากๆนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งโค้ชแล้วก็ทีมชาติไทยแล้วก็รวมถึงทุกคนที่กำลังต้องต่อสู้กับสถานการณ์โควิดอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
ค่ะ ก็นี่นะคะก็เป็นการสัมภาษณ์โค้ชจุ่นนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทีมชาติไทยแล้วกันที่กำลังจะต้องเดินทางไปประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะก็ขอให้ทำผลงานดีๆกลับมาฝากแฟนบอลชาวไทยให้เป็นของขวัญในช่วงโควิดแบบนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามชมรายการ Sport Bla Bla ได้ทุกวันเสาร์นะคะเวลา สิบโมงครึ่งลูกค้าท่านไหนคะติดต่อเข้ามาได้นะคะไม่ว่าจะรีวิวน้ำพริกน้ำปลากะปิเฟิร์นรีวิวให้ได้นะคะติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์เลยนะคะวันนี้ Sport Bla Bla ต้องไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ